เพื่อนๆคะ ทั้งใน ห้องที่เราไม่ได้เจอกันนานนานแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เรามาเจอกันแล้วเราก็มีคุณวิทย์นะคะซึ่งแบบว่า good idea มากเลยที่เราจะสามารถส่งห้องส่งของเรานะคะไปหาเพื่อนๆเราเพราะว่าเขาไม่สะดวกมาเราก็สะดวกไปนะคะไม่เป็นไรนะคะเป็นแบบ two way communication นะคะ ในวันนี้นะคะพี่คิมก็จะมาคุยเรื่องวิธีลงบำรุง วิธีลงครีมบำรุงให้ได้ผลวิทำไมต้องรู้ด้วยเหรอ ทำไมต้องรู้ด้วย อยากจะขอโทรศัพท์พี่คิมหน่อยค่ะคุณหนูว่าโอ้แต่ไม่เป็นไรนะเราก็ไม่เห็นตัวเองไม่เป็นไรนะคะเชื่อฝีมือนะคะเชื่อฝีมือขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคราวนี้เนี่ย ทำไมต้องรู้ เพื่อนๆคะเพราะว่าพี่คิมเป็นผู้หญิงรุ่นเก่าใช่ไหมคะรุ่นเก่ามากเลยตั้งแต่เราเป็นสาวเนี่ยประมาณแบบถอยไป40ปีที่แล้วนะคะแล้วสมัยก่อนที่เราเป็นสาวเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะคะว่าเวลาเราไปซื้อของเคาน์เตอร์เพื่อนๆเคยเจอไหม story แบบนี้เวลาเราไปซื้อของเคาน์เตอร์เนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าถามเขาอะว่าตัวไหนใช้ยังไงเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่พร้อมซื้อเยอะไงบางทีเงินในกระเป๋าเราก็เกรงใจ BA ว่าเดี๋ยวเขาจะต้องแนะนำเราหลายๆตัวแล้วเราไม่พร้อมซื้อเยอะอันนี้มันก็เลยทำให้เราก็กล้ากลัวๆว่าเราอยากจะดูมีอารมณ์แบบนี้ไหมตอนนั้นสาวๆพี่คิมอารมณ์แบบนี้นะคะ แล้วพอต่อมาเรามาใช้ของเนี่ยใช้ตาม โฆษณาทีวีมั่งปัจจุบันเขาก็มาใช้กันตามรีวิวเนาะ แต่ทำไมฉันใช้แล้วมันไม่เหมือนกับดีผลลัพธ์เหมือนกับเพื่อนเลยบางรายหนักกว่านั้นคือถึงขั้นเป็นสิว แล้วถ้าเพื่อนๆคะเพื่อนๆทางบ้านคะถ้าฟังคลิปนี้จบ คุณจะใช้ความรู้อันนี้ช่วยตัวเองได้ไปตลอดชีวิตใช้เครื่องสำอางไม่มีผิดใช้แล้วได้ผลเต็มที่ดีไหมคะแบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นในจุดนี้ เราก่อนอื่นเนี่ยเรามารู้จัก เนื้อผลิตภัณฑ์ก่อนซึ่งทั้งโลกนี้เหมือนกันหมดนะคะเนื้อผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้ก็คือ1เราดูเลยนะคะเป็นขวดๆเนี่ย ถ้าเพื่อนๆรู้แบบนี้เนี่ยจะไปใช้ยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนนะใช้เมื่อไหร่ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นขวดๆแบบนี้เป็นน้ำนะคะเป็นน้ำ แล้วก็พอมาลักษณะอย่างเงี้ยเราก็จะเข้าใจว่าศัพท์ที่เราได้ยินก็คือเซรั่ม ตอนนี้มันก็จะคุ้นมากเซรั่มเซรั่มเราฟังแล้วรู้สึกว่ามันต้องดีมากเลยมันต้องใส่อะไรที่ว่าใช้แล้วจึ้งมากเลยความรู้สึกของเราจะเป็นแบบนี้นะคะคือเซรั่มแล้วก็มาเนื้อโลชั่นและสุดท้ายก็มาเนื้อครีม ครีมก็คือหนักๆเป็นกระปุกเขาก็จะใส่ไว้แบบนี้เอ้ยผู้หญิงทำไมต้องใช้เยอะอย่างนั้นนะ ค่ะต้องใช้ค่ะเพราะว่ามันอยู่ที่สภาพผิวเรา พอเรารู้เรื่องเนื้อผลิตภัณฑ์แล้วคราวนี้เรามารู้สภาพผิวเรา สภาพผิวเราคือ บางคนผิวแห้งผิวมันผิวผสมผิวขาดน้ำใช่ไหมคะมันก็ไปตามอายุ ตามแบบว่าการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์แต่การใช้เครื่องสำอางเดี๋ยวนี้ เขาก็ไม่ต้องดูอายุกันแล้วแหละเขาดูตามสภาพผิวเพราะบางคนอายุมากยังผิวเด็กอยู่เลยอ่ะจริงไหมใช่ไหมคะก็เขาทำอะไรนี่คือเคล็ดลับนะคะที่เพื่อนๆจะรู้ในวันนี้ หรือบางคนอายุน้อยแต่หน้าไปไกลละถูกไหมคะอันนี้ค่ะมันก็คือแตกต่างกันนี่ไงคะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะใช้เครื่องสำอางเนี่ยเราดูสภาพผิวก่อน ยกตัวอย่างพี่คิมแล้วกันไม่ต้องไปไกลสภาพผิวเราสมัยก่อนที่เรามาเริ่มรู้จักกิฟฟารีนใหม่ๆอ่ะตอนนั้นอายุ40 กว่านะคะแล้วเราก็มีโอกาสที่จะใช้เครื่องสำอาง ตามหลักการแพทย์โอ้พูดแล้วมันก็จะเวอร์ไหมไม่ใช่ตามหลักนะคะมันจะทำให้เราเข้าใจนะเข้าใจตัวเองนะคะเข้าใจเลือกแต่ในวันนี้ที่พี่คิมจะถ่ายทอดเนี่ยนอกจากตามหลักการแพทย์แล้วเนี่ยบวกด้วยความรู้ประสบการณ์ของตัวเองที่ใช้มาเกือบ20 ปีนะคะคือใช้แบบรู้เรื่องอะนะคะก่อนหน้านั้นเราก็ใช้แบบงูปลาปลาใช้ตามเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วบวกด้วยประสบการณ์ที่พี่คิมแนะนำลูกค้าไปมากกว่า100 คนนะคะคือแบบว่าเราอะ ภูมิใจนำเสนอจริงๆนะคะว่าเราแนะนำได้แบบนี้แล้วเพื่อนที่ไปใช้ตามเนี่ยไม่ผิดหวังแถมยังประหยัดเงินเหลือในกระเป๋าอีกด้วยนะคะเพราะว่าเราจะมี cashback คืนอย่างที่คุณวิทย์อธิบายไปเมื่อกี้นะคะอ้าวเริ่มต้นก็คือตามสภาพผิวก่อนยกตัวอย่าง เราเป็นคนผิวแห้งใช่ไหมคะเพราะว่าหนึ่งเรามีอายุแล้วเนี่ยธรรมชาติของคนมีอายุจะผิวแห้งนะคะเพื่อนๆคนผิวแห้งนี่แปลว่าขาดอะไรคะ ขาดน้ำแต่สภาพผิวของคนเราเนี่ยมันไม่ใช่มีแต่น้ำอย่างเดียวในเซลล์ผิวของเรา มันมีเนื้อเราอ่ะมีทั้งน้ำมีทั้งน้ำมัน ใช่ไหมคะมันอยู่ในเซลล์ผิวของเราอาหารที่เรากินเห็นไหมคะมีน้ำ มีน้ำมันด้วยจริงไหมคะ แล้วก็มีสารอาหารอย่างอื่นด้วยถึงจะครบ5หมู่ นั่นก็คือในเซลล์ที่เราต้องการแต่ในผิวของเราถ้าเราเจาะลึกลงไปเนี่ยมันมี3ตัวค่ะที่สำคัญอยู่ในผิวของเราคือคอลลาเจนอิลาสตินไฮยาลูรอน เพื่อนๆเคยคุ้นนะ คราวนี้เราก็จะมาพูดถึงไฮยาลูรอนละไอไฮยาลูรอนนี่แหละตัวเด็ดเพราะเขาเป็นตัวที่จะอุ้มน้ำไว้ อุ้มน้ำไว้ไม่ให้มันแห้งนะคะไม่ให้ดูหน้ามันเหี่ยว แล้วพอเราหน้าเราเต่งตึงถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะดูมีออร่าใช่ไหมคะดูอ่อนวัยไอ้ฝ้าที่เคยเป็นเนี่ย ที่มันสีเข้มๆอ่ะมันก็จะจางเพราะว่าเซลล์เราตึงขึ้นมาไงฮะไอ้รอยดำมันก็จะจางไปเองถูกไหมคะนี่คือภาพภายนอกที่เห็นนี่เราพูดถึงแค่ไฮยาลูรอนนะคะ คราวนี้วิธีขั้นตอนการใช้ถ้าเราลงได้ถูกวิธีด้วยนะมันจะยิ่งแบบว่าไม่เสียของอ่ะพูดง่ายๆคือพี่คิมก็จะใช้ก่อนก็คือว่าสภาพผิวเราแห้งเนี่ยเราต้องเติมน้ำให้ผิวไปก่อนเติมน้ำให้ผิวเพราะอะไรบางคนจะรู้สึกเลยลองใช้ปุ๊บนะคะขวดนี้เขาเรียก essence พอเราเติมไปถ้าคนหน้าแห้งนะใส่เท่าไหร่ก็หายลงไปหายลงไปหายลงไปในผิวหมดเลยหายลงไปในผิวหมดเลย เพราะว่าหน้าเรามันดูดน้ำหายไปหมดเลย แล้วพอขั้นตอนต่อมาเราก็จะใช้เซรั่มค่ะและในช่วงนี้ก็อยากจะคุยให้ฟังถึงเซรั่มไฮยาลูรอนหรือเซรั่มอ้ำนั่นเองนะคะจุดเด่นของเซรั่มอ้ำนะคะซึ่งขวดขาวเนี่ยเขาขายกันไปแล้วเป็นล้านๆขวดเพื่อนๆคะถ้ามันไม่มีผลลัพธ์ดีขนาดนี้เนี่ย ผู้บริโภคเขาก็ไม่กลับมาซื้อซ้ำแต่มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะ เซรั่มขวดนี้คือมันจะทำให้ยังไงอะผิวสาวกระจ่างใส เพราะว่าไฮยาลูรอนของเราเนี่ยเราก็ภูมิใจนำเสนอนะคะเพราะว่ามันจะต่างกับท้องตลาดเพราะว่าไฮยาลูรอนของเราเนี่ยเป็นไฮยาลูรอนธรรมชาตินำเข้าจาก เยอรมันนะคะซึ่งได้รับการรับรองจากสถาบัน Ecocert ตรงนี้ที่มีความแตกต่างเพราะกิฟฟารีนก็จะเลือกวัตถุดิบที่จะแบบว่าดีๆมาให้นะคะมาให้ผู้บริโภคอันนี้เราก็คือผิวสาวกระจ่างใสเพราะว่ามีไฮยาลูรอนจุดเด่นของเขาก็มีเรื่องการช่วย ผลัดเซลล์ผิวนะคะผิวเรามันก็เลยจะแบบ กระจ่างใสอย่างธรรมชาติว่าอย่างนั้นเถอะนะคะแล้วมาขวดสีทอง สีทองที่เพิ่งออกมานะคะคือย้อนวัยจริงๆนะคะ ย้อนวัยชนิดที่ว่าพรีเซนเตอร์ของเราก็ยอมรับนะคะคุณอ้ำก็ใช้ด้วยนะคะแต่พี่คิมอ่ะใช้เองมาแล้วเนี่ย3 ขวดความประทับใจส่วนตัวเนี่ยก็คือมีมากเลยนะคะเดี๋ยวพูดให้ฟัง แต่เวลาใช้เนี่ย เราใช้อย่างนี้นะคะเซรั่มขวดนี้คุณต้องใช้ขึ้นมาเต็ม1หลอดนะคะ คืออันนี้พูดถึงวัยนะวัยแบบวัยผู้ใหญ่แล้วอยากให้ได้ผลนะคะ เราต้องอย่าไปเขียมนะคะเราใช้1หลอดเลยเต็มหลอดดูดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเต็ม1หลอดเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสี ใช้ตามสีขาวสีขาวเราก็ใช้เต็มหลอดเหมือนกันนะคะแต่ขวดนี้ถามว่าทำไมมันใช้ได้ผลของพี่คิมนะคะ คือเล่าจากไม่อายเลยอะ คือก่อนหน้านี้ตัวเองอายุมากแล้วนะคะปีนี้65ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ใช้เครื่องสำอางแล้วแต่มันมีปัญหาตรงหน้าผากค่ะเพื่อน เพราะว่าหน้าผากเรามันจะเป็นเส้นนะคะเป็นเส้นแล้วก็ยุบลงมานะคะต้องไปโบท็อกก็คือเลยต้องใช้โบท็อกช่วยคือพรมนิดหน่อยตรงนี้นะคะหน้าผากก็เวลาไปพรมโบท็อกทีก็ประมาณแบบ 3,000 บาท 4,000 บาทอะไรเงี้ยแล้วมันก็อยู่มาเป็นปีนะคะแต่พอท้ายๆเนี่ย ประกอบกับเราใช้เครื่องสำอางแบบบำรุงด้วยนะคะแต่พอมาท้ายๆช่วงโควิดเราไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าไม่อยากจะไปตรวจ ATK อะไรวุ่นวาย ปัญหามันคือมันห้อยลงมานะคะหน้าผากเนี่ยมันไม่ตึงอย่างนี้นะคะมันห้อยลงมาแบบว่า คือคิ้วเรามันก็จะติดมาลูกตาแล้วมันก็คิ้วสองข้างมันไม่เท่ากันนะเพื่อนคิดดูสิว่ามันเป็นความปัญหามันมีความทุกข์ใจมากเลยสำหรับผู้หญิงนะคะ นี่เลยค่ะแล้วพอพี่คิมมาใช้ไฮยาตัวนี้นะคะผลปรากฏว่ามันยกกระชับขึ้นจริงๆนะคะเพราะว่าเราใช้ตามอันนี้1หลอดอันนี้2หลอดแล้วเราก็ยกยกยกนะคะ เพราะอะไรคะเราก็มาดูอ๋อข้างในเนี่ยคุณหมอเขาเคลมเลยนะคะว่าเขาใส่ไฮยาลูรอนที่มากกว่าเดิม3เท่านะคะเข้มข้นพรีเมียมลึกขึ้นซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยได้ปริมาณของไฮยาลูรอนที่ตัวแบบว่า เก็บน้ำอ่ะเยอะขึ้นเพื่อนๆคิดตามนะคะแล้วที่สำคัญก็คือมีเซรามายซึ่งกิโลนึงอ่ะเขาบอกเป็นแสนแสนเลย เซรามายเนี่ยเขาจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นมันจะอยู่ยาวทั้งวันเพื่อนนะคะ นอกจากนั้นยังมีเปปไทด์เปปไทด์ก็คือทำให้ผิวเราแข็งแรงอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองผิวแข็งแรงยกกระชับมันเลยยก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 ขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาหน่อย ยกขึ้นมาหน่อยเราก็พอใจแล้วเพราะว่าคิ้วสองข้างมันเท่ากันไม่ต้องไปโบท็อกเสียตังค์นะคะแค่นี้เลย2ขวดนี่นะคะ นี่คือเซรั่มนะคะ2ขวดนี้แค่นี้นะคะ ถ้าใครคนที่เขายังสาวอยู่อ่ะเขาใช้แค่นี้เขาก็จะโอเคเนาะโอเคนะถ้าคนไม่มีปัญหา3ชิ้นนี่คือมันจบเลยแต่ใช้มิราเคิลเพื่ออะไรเป็นน้ำเพื่อเหมือนกับว่าให้ผิวเราชุ่มชื้นตัวเซรั่มมันลงผิวไม่ค้างอยู่ที่ใบหน้าไม่เสียของนะคะ แล้วถ้าใครมีปัญหามากขึ้น คุณจะเติมความชุ่มชื้นแก้ปัญหาให้ผิวแข็งแรงก็คุณก็จะใช้โลชั่นตัวไหนก็ได้แต่สำหรับโลชั่นรีแพรี่ก็คือเราแก้ปัญหาให้ผิวแข็งแรงแล้วก็ไม่แพ้ง่ายนะคะคนที่เคยแพ้เครื่องสำอางเคยไปแพ้สเตียรอยด์ไปรักษาฝ้าไปฉีดอะไรอ่ะฉีดแบบว่ารักษาฝ้ามานะคะได้เลยนะคะแล้วถ้าใครผิวแห้งมากๆคือมีอายุเราก็ใช้ครีมตบท้ายตอนก่อนนอนอีกทีหนึ่งนะคะเราใช้ตามตัวเราไม่ต้องตามเพื่อนตามสภาพผิวของเราถ้าเราใช้แบบนี้เนี่ยเราจะเห็นผลเหมือนเราจะรู้ท้องเราอะว่าเราจะต้องกินอะไรดีประมาณนี้นะคะเพื่อน2ชิ้นนี้นะคะ สองชิ้นนี้ในช่วงนี้คือแนะนำมากๆเลยเติมไฮยาลูรอนความชุ่มชื้นแล้วมันก็คือได้รับผลลัพธ์ก็คือผิวสาวกระจ่างใสขวดสีขาวและขวดสีทองก็คือผิวกระชับ นะคะชุ่มชื้นยาวนานแค่นี้มันก็โอเคแล้วเพราะสาวๆเนี่ยเขายังมีความยืดหยุ่นอยู่กับในผิวหน้าอยู่เพราะฉะนั้นเขาเติมแค่นี้คือมันยิ่งกว่าจึ้งเลยนะคะเพื่อนๆคะถ้าคิดถึงตัวเรานะคะถ้าเรามีผิวหน้าที่ดีผิวพรรณดีนะคะสุขภาพผิวดีเราดูหน้าเราในกระจกเป็นไงคะเรามีความรู้สึกว่าเรามีกำลังใจไม่ท้อแท้ใช่ไหมคะมีพลังขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ แล้วเราก็บอกกับตัวเราเองว่าเฮ้ยเรายังดีนะเนี่ยเรายังสวยอยู่เลยนะเรายังดีเรายังสุขภาพดีอยู่เลยนะและถ้าเพื่อนๆยิ่งดูแลผิวดูแลสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงคิดว่ายังไงคะเราจะยิ่งมีพลังไปต่อนะคะไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าไหร่ก็ตามบวกด้วยคุณมี mindset ที่ดีคุณมีชีวิตชีวาและคุณยังไปต่อได้อีกไม่มีจบเลยนะคะ และก็ตอนจบนี้ก็คือว่าขอให้เพื่อนทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่นี่หรืออยู่ทางบ้านนะคะก็ขอให้มีสุขภาพกายและใจดีเราจะได้มีพลังไปต่อในทุกๆวันค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ